สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะได้มาสอนนะครับ เกี่ยวกับการทำ WordPress เบื้องต้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไหนนะครับที่ได้ อีเมลจากบริษัท uGiver มาแล้วนะครับ ทางบริษัท uGiver เนี่ยได้ส่งข้อมูลอะไรต่างๆมาให้เราแล้วนะครับ ถือว่าเรานี้นะครับ ได้รับข้อมูลแล้วครบถ้วนนะครับ แล้วไม่รู้จะไปต่อยังไงนะครับ เมื่อ ท่านได้รับอีเมลนะครับ ก็เปิดเข้าดูใน อีเมลของบริษัท uGiver นะครับ ตรงนี้ เมื่อเราเปิดเข้ามาดูใน อีเมล ของบริษัท uGiver ที่ได้ส่งให้เรามานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของเรานะครับ ที่ สำคัญมากๆ อยากจะให้เก็บเป็นความลับนะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ท่านอย่าเปิดเผย หรืออย่า ให้คนอื่นเป็นอันขาด ตรงนี้ ผม ก็ได้ รับการสนับสนุนนะครับ เว็บไซต์จาก ผู้นำคนหนึ่งนะครับ ที่ เอามาเป็น guideline ให้ทุกท่านได้เรียนในวันนี้ก็ขอ ขอบคุณด้วยนะครับ ในการสนับสนุนครั้งนี้ ครับ ถ้าทุกท่านได้เข้ามาอยู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลครบถ้วนทุกอย่าง แล้วจะเห็นว่ามีลิงก์เว็บไซต์ของเรา ติดมาด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อทุกท่าน เห็นข้อมูลตรงนี้แล้วจะเห็นว่ามีลิงก์เว็บไซต์ให้เรากดเข้าไป เมื่อเรามีเว็บไซต์ตรงนี้แล้ว ก็ให้เรากดเข้าไปเพื่อทำการสร้างเครื่องมือได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็ ทำตามผมไปได้เลยนั่นเอง ก็คือการ กดลิงก์เว็บไซต์ให้เปิด ขึ้นมานะครับ ก็กดเลยนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอให้ เข้าสู่ระบบกรอกหน้า เข้า ในการทำเครื่องมือนั่นเองปุ๊บ ตรงนี้ จะมีการให้กรอก username และรหัสผ่านของเรานั่นเองนะครับ ทางบริษัท uGiver ก็ได้ ให้ข้อมูลของเรามาแล้ว นะครับ ไม่ว่าจะเป็น username ไม่ว่าจะเป็น password นะครับ ตรงนี้ก็ให้เราก๊อปมาเลยนะครับ มาใส่ ตรง username และ รหัสผ่านนะครับ ให้กดมาใส่เลยนะครับ เมื่อใส่เสร็จแล้วตรงนี้ ก็อย่าเพิ่งเข้าไปเนาะให้เช็คดูก่อนว่าถูกต้องไหม นะครับ ใส่ถูกต้องแล้วโอเค ถ้าเป็นคอมของท่านเองนะครับผมแนะนำ ให้กดคำว่าบันทึกการใช้งานของฉันไปด้วยนะครับเพื่อ ถ้าเราจะเข้าครั้งต่อไปนะครับมันจะได้ ล็อกไว้เลยอะไรประมาณนี้แต่ถ้าท่าน ทำอยู่ที่ร้านเน็ตหรือ ไม่ใช่คอมของเราหรือเป็นคอมของเพื่อนเรานั่นเอง ไม่แนะนำให้กดติ๊กตรงนี้นะครับ โอเคเมื่อเรากรอกข้อมูลตรงนี้แล้วนะครับ ให้เรากดเข้าสู่ระบบ ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อทุกท่านนะครับ ได้เข้ามาสู่ระบบแล้วหน้าตาของ เครื่องมือของเราจะเป็นแบบนี้นะครับทุกท่านก็ ไม่ต้องกลัวนะครับบางอันของทุกท่านอาจจะไม่เหมือนตรงนี้ ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับผมเป็นแค่ไกด์ไลน์นะครับตรงนี้ อาจจะมีการติดตั้ง ติดตั้งปลั๊กอินไปแล้วบางตัวนะครับเว็บไซต์นี้นะครับเป็นเว็บไซต์ของผู้นำท่านหนึ่ง โอเควันนี้ผมจะมาสอนในการตั้งค่า WordPress เบื้องต้นก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมจะไปขั้นตอนต่อไปเลยนะครับคือการตั้งค่า WordPress เบื้องต้นนะครับ ให้ทุกท่าน เข้ามาในรูปของ การตั้งค่านะครับ บางคนอาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ บางคนอาจจะเป็นภาษาไทยแต่ไม่ต้องกลัวนะครับตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะครับ เดี๋ยวทำยังไงเปลี่ยนยังไงเดี๋ยวเข้าไปดูในการ ตั้งค่าในหมวดทั่วไปก่อนนะครับ โอเคให้ทุกท่านกดคำว่าทั่วไปนะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็ดูเลยอันแรกเลยนะครับ การตั้งค่าทั่วไปนะครับตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรมากเหมือนกัน ทุกท่านจะเห็นคำว่า ผมจะบอกก่อนนะครับว่า ถ้าใครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้เลื่อนดูข้างล่างนะครับ แล้วจะเห็นอันสุดท้ายเลยนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้กดมาแล้วให้เลือกเป็นภาษาไทยแล้วกดบันทึก การเปลี่ยนแปลงแล้วเข้ามาหน้านี้ใหม่อีกรอบหนึ่งครับเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ หัวข้อ การตั้งค่าทั่วไปนะครับ ในหัวข้อเว็บไซต์นะครับให้ทุกท่าน พิมพ์ไปด้วยให้เหมือนชื่อของ domain name ของท่านจะเป็นการดีที่สุดนะครับเพราะ domain name ของเราเป็นภาษาไทยอยู่แล้ว เป็น keyword ดีอยู่แล้วเพราะเราคัดสรรมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ให้เปลี่ยนเลยนะครับ เหมือนกับ เว็บไซต์นี้ชื่อว่า สมัครงาน หางาน .com นะครับก็ ผมตรงนี้ผมจะเปลี่ยนเป็น หางานเลยนะครับ โอเค ก็เปลี่ยนได้แล้วตรงนี้ ก็ไม่ยากนะครับคำโปรยจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ตรงนี้ นะครับ ก็ถือว่า ไม่สำคัญเหมือนกัน หรือว่าถ้าท่านจะใส่ก็ได้มันคือคำอธิบายของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ใส่ก็ดีนะครับ ตรงนี้ผมขอผ่านไปเลยนะครับ ส่วนที่อยู่ของ WordPress นะครับตรงนี้จะเห็นว่ามันไม่มี World Wide Web นะครับ อยากให้ทุกท่านนะครับ เข้ามาใส่ตรงนี้มาตั้งค่า World Wide Web ก่อนนะครับ ก็ให้พิมพ์ W 3 ตัวนะครับ World Wide Web นะครับแล้วก็มีจุดด้วยนะครับต้องเช็คดูดีๆนะครับ โอเคตรงนี้แล้วที่อยู่ของเว็บไซต์ก็เหมือนกันนะครับให้เปลี่ยน ให้เพิ่มนะครับ World Wide Web ขึ้นมานะครับ โอเค ตรงนี้ ให้เช็คดูว่าเหมือนกันหรือเปล่าถ้าถูกต้องแล้วนะครับก็ไปขั้นตอนต่อไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็เช็คที่อยู่อีเมลของท่านเองว่าเป็นอีเมลของท่านจริงไหม ตรงนี้ขอเน้นย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็นอีเมลของท่านที่ใช้อยู่เป็นประจำนะครับเพราะเราจะต้องได้มีการส่ง การรับอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับอีเมลนะครับ ต้องเป็นอีเมลของท่านจริงๆแล้วใช้เป็นประจำนะครับ ให้เช็คดูด้วยนะครับสำคัญนะครับ ครับการสมัครสมาชิกก็ ขอผ่านไปเลยนะครับตรงนี้ไม่สำคัญนะครับบทบาทหลักผู้ใช้ใหม่ก็ ให้เป็นสมาชิกรับข่าวไปก่อนนะครับ เขตเวลานะครับของทุกท่านจะเป็นแบบนี้หมดเลย UTC +0 นะครับเพราะฉะนั้นแล้วให้เปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนเป็น กรุงเทพนะครับตรงนี้ให้หาคำว่ากรุงเทพนะครับมีแน่นอนไม่ อย่าบอกว่าไม่มีนะครับมีแน่นอนครับคำว่ากรุงเทพนะครับให้กดเลยนะครับ เขตเวลานะครับให้เปลี่ยนเป็นกรุงเทพนะครับ แล้ว เมื่อเราทำตรงนี้แล้วให้ มาดูด้านล่างครับรูปแบบเวลานะครับตรงนี้ เราสามารถ ที่ จะเรียกได้ทุกรูปแบบเอาที่เราชอบแล้วกันเนาะโอเคเนาะตรงนี้ ขอเอาอันที่เราชอบนะครับ ของผมชอบแบบนี้นะครับวันที่เดือน แล้ว ปีคศอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเมื่อเราปรับตรงนี้เสร็จแล้วก็มาเปลี่ยนรูปแบบเวลานะครับรูปแบบเวลาตรงนี้ก็เอาตามที่เราชอบเหมือนกัน จะเอาแบบไหนก็ได้ครับ ผมเอาเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ง่ายๆตรงนี้ขอผ่านเลยนะครับ ครับวันที่เริ่มของสัปดาห์ก็ไม่ควรเปลี่ยนนะครับส่วนมากก็ เอาเป็นวันจันทร์นะครับเอาเป็นเหมือนกันหมดนั่นแหละดีครับตรงนี้ทุกท่านก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยอยู่แล้วมันก็ดีแล้วนะครับ เมื่อทุกท่านกดตรงนี้แล้ว ก็ให้กด บันทึกการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับอย่าลืมกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ กดเลยนะครับ รอสักครู่นะครับเซฟการตั้งค่าก่อนนะครับ เมื่อทุกท่านได้บันทึกการตั้งค่าแล้ว ไม่ต้องกลัวว่าทำไมมันต้องให้กรอก username ใหม่หรือ password ใหม่อะไรประมาณนี้เพราะเราได้เปลี่ยนตรงนี้ไปแล้วนะครับ จะเห็นเว็บไซต์ของเรามีการเปลี่ยนแปลงคือมี www ขึ้นข้างหน้านี่นะครับ โอเคไหม ตรงนี้นะครับถือว่าเราได้เปลี่ยน เราก็ใส่ username ใหม่นะครับและ password อีกทีหนึ่งถ้าคนที่กดติ๊กนี้มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้เลยนะครับ ถ้า ท่านไม่ได้ติ๊กตรงนี้ก็ให้เข้าไปในอีเมลอีกรอบหนึ่ง เอามาใส่ตรงนี้นะครับ กดเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ โอเค เมื่อทุกท่านได้เข้ามา สู่หน้าระบบอีกทีหนึ่ง เราก็จะไปทำการตั้งค่าใน อันที่2ต่อไปนะครับ การตั้งค่าอันที่2ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้งค่า การอ่านนะครับ การตั้งค่าตรงนี้ ถือว่าสำคัญพอสมควรนะครับ ให้ทุกท่านไปเช็คก่อนนะครับ ก็ให้ทุกท่านกด เลยครับการตั้งค่าการอ่านนะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่ง ตรงนี้ทุกท่านก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ตอนแรก การแสดงหน้าของเราจะเป็นเรื่องล่าสุดนะครับให้อยู่ตรงนี้ไปก่อนตรงนี้ก็ไม่ต้องสนใจสิ่งที่เราต้องเช็ค นะครับตอนนี้ใน การตั้งค่าหน้าการอ่านก็คือเนี่ยครับการเข้าถึงของ Search Engine นะครับก็คือการ เข้าถึงของการค้นหาใน Google นั่นเองนะครับ ถ้าของทุกท่านมีการติ๊กแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านติ๊กถูกนี้ออกนะครับให้เป็นช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้เฉยๆนะครับ แล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ ครับ ต่อไปนะครับ การตั้งค่าการอ่านนี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ต่อไปเลยนะครับ จะเป็นการตั้งค่าลิงก์ถาวรนะครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ในการที่ robot จะมาเก็บให้ทุกท่านกดคำว่าลิงก์ถาวรได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าลิงก์เป็นแบบนี้นะครับ หน้าการตั้งค่าลิงก์ถาวรนะครับ ลำดับแรกเลยนะครับ ของเราจะมีการตั้งค่าทั่วไปโดยการแบบเรียบนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว เราไม่เอาแบบเรียบนะครับ เราจะเอาแบบการตั้งค่าแบบโครงสร้างปรับแต่งนะครับ เพราะทุกครั้งที่เราปรับแต่งปุ๊บ จะให้ robot เข้ามาเก็บตรงนี้เลยนะครับ แล้วมันจะมีช่องหลังนี้ครับ จะเห็นไหมครับ โครงสร้างการปรับแต่งแล้วจะมีช่องหลังตรงนี้นะครับ ผมจะให้ทุกท่านนะครับ ใส่เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ มาใส่ช่องข้างหลังนี้ด้วย เพราะว่าเป็นตัวสำคัญนะครับ ที่ robot จะเข้ามาเก็บนะครับ โอเค ให้ทุกท่านนำมาใส่ด้วย ผมจะแนบตัวนี้นะครับ ไว้ข้างใต้วิดีโอนี้นี่เองนะครับ ให้ทุกท่านก็มาใส่ด้วยในเว็บไซต์ของทุกท่านนะครับ เมื่อทุกท่านใส่แล้วนะครับ ก็ให้กดบันทึกการเปลี่ยนแปลงได้เลยนะครับ โอเค ในการตั้งค่า ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้น ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการตั้งค่าเบื้องต้น ซึ่งตรงนี้ถือว่าอาจจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านนะครับ ในการตั้งค่า ถือว่าตรงนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ อาจจะสร้างขึ้นมาอีกในการติดตั้งปลั๊กอินที่สำคัญนะครับ แน่นอนทุกอย่างที่ผมได้นำมาสอน จะมีประโยชน์แก่ทุกท่านและแน่นอนว่าเป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างเว็บไซต์แน่นอน ถ้าทุกท่านทำตามวิดีโอและศึกษาวิดีโอของผมไปตลอดนะครับ ทุกท่านจะไม่มีปัญหาในการสร้างเว็บไซต์เลยนะครับ โอเค วันนี้ผมก็ขอจบการสอนหรือการแนะนำเพียงเท่านี้นะครับ ในการตั้งค่า WordPress เบื้องต้นครับ วันนี้ก็ขอจบการรายงานเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ